เราได้บอนสีมาใหม่ต้นหนึ่งค่ะ น้องเป็นบอนสีเขียวกัดขาวแล้วก็ยังมีชมพูลาดลงมาบนสีขาวอีกค่ะ สวยงามมากค่ะ เรายังไม่รู้จักว่าน้องเป็น บอนตับไหน แต่ที่รับน้องเข้าบ้านมาเพราะว่าน้องสวยค่ะ บอนสีสารัณทูต เราไม่รู้ว่าน้องชื่อน้องแปลว่าอะไรค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด รู้ก็แนะนำเราได้นะคะ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีสารัณทูตค่ะ บอนสีสารัณทูตเพิ่งรู้จักครั้งแรกค่ะ